ตอนที่หกค่ะทุกคน ใครที่ชอบคู่นี้บ้างเอ่ย ไอ้บ้าเอ้ย ทำกับเราแบบนี้ได้ไงวะ พรูฟก็เอาหลังมือขยี้ขยี้ขยี้ปากตัวเองทันทีค่ะ เมื่อลงมาขึ้นรถเพื่อกลับคอนโดของตัวเองบ้าง ความซ่านความวาบหวามยังคงตรึงอยู่ในความรู้สึก ประริมฝีปากไม่จางหาย ทำให้พรูฟรู้สึกหวั่นไหวในใจเป็นอย่างมากเลย เพี้ยเพี้ย พรูฟก็ตบปากตัวเองทั้งสองข้างแบบไม่แรงมากนักนะคะ เพื่อเรียกสติกลับมา ตั้งสติสิพรูฟ อย่าไปเพ้อถึงเขาเชียวนะ เขาก็แค่ต้องการจะแกล้งเราเล่นเท่านั้นแหละ ไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย พรูฟก็พูดเตือนตัวเองนะคะ แล้วหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะขับรถกลับไปที่คอนโดค่ะ และพยายามไม่คิดเรื่องของชาอีก ตืดตืดตืด ตีสองค่ะ เสียงมือถือของชาก็ดังขึ้น ทำให้ชาต้องงัวเงียขึ้นมาหยิบดูก่อนจะขมวดคิ้วเข้าหากัน เมื่อเห็นว่าเป็นเบอร์ของเคน เพื่อนรักของเขา เออว่าไงวะ โทรมากลางดึกแบบนี้นะ ชาก็รับสายเพื่อนตัวเองเสียงงัวเงียเลยค่ะ เด็กนั่นมันหนีกูไปแล้วแม่ง เสียงโมโหของเคนก็ดังขึ้นทำให้ชาตาแทบจะสว่าง หนี หนีได้ไงวะ ชาก็ถามต่อ เพราะรู้ดีว่าเคนพาฟางไปอยู่ที่เกาะส่วนตัว มีคนพามันหนี กูพอจะรู้อยู่ว่าเป็นใคร ตอนนี้กูกำลังตามหาอยู่ เคนก็ว่าออกมาแบบเสียงจริงจัง เออเออมีอะไรให้ช่วยก็บอกนะมึง ชาก็บอกกลับไปค่ะ เคนก็รับคำก่อนจะวางสาย ชาก็ลืมตามองเพดานห้องที่มืดสลัว หมอนั่นจะรู้ยังนะว่าเพื่อนตัวเองหนีกลับมาได้แล้วนะ ชาก็พึมพำเบาๆก่อนจะนอนต่อ ตูตูตูแล้วเสียงมือถือของพรูฟก็ดังขึ้น ในช่วงเช้ามืดของวันใหม่ทำให้พรูฟถึงกับหงุดหงิดเล็กน้อยที่ถูกปลุกให้ตื่น แต่เมื่อเห็นว่าเป็นเบอร์ที่คอนโดของเพื่อนรักของเขา พรูฟก็รีบรับสายทันที ฟาง มึงกลับมาแล้วเหรอ มึงหายไปไหนมา พรูฟก็โวยวายขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มึงมาหากูที่คอนโดหน่อยสิพรูฟ มาเร็วๆนะ เสียงสั่นๆ เหมือนคนจะร้องไห้ก็ดังขึ้นทำให้พรูฟร้อนรนและเป็นห่วงเพื่อนไม่น้อย ได้ได้ได้มึงรอกูแป๊บหนึ่งนะ กูอะจะรีบไป พูดจบพรูฟก็ตัดสายไปทันที ก่อนที่เขาจะรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหยิบกุญแจรถค่ะ เพื่อตรงไปยังคอนโดของฟางอย่างรวดเร็ว และเมื่อไปถึง ฟางก็โผล่เข้ากอดพรูฟพร้อมกับร้องไห้ออกมาอย่างหนัก พรูฟก็ต้องกอดปลอบเพื่อนตัวเองอยู่สักพักก่อนจะซักไซ้เรื่องที่ฟางหายไปจนรู้ว่าเคนน่ะจับตัวฟางไปยังเกาะส่วนตัว เมื่อรู้ว่าฟางโดนเคนทำอะไรนั้นน่ะก็ทำให้พรูฟโกรธเคนเป็นอย่างมาก พาลโกรธเพื่อนของเคนอย่างชาไปด้วยอีกคน และเมื่อคุยกับฟางรู้เรื่องแล้วว่า ฟางจะลาออกจากงานแล้วไปทำงานกับรุ่นพี่ พรูฟก็ให้ฟางนอนในห้องพักต่อ พร้อมกับตั้งใจว่าวันนี้เขาจะลางานเพื่อพาฟางไปทำบัตรประชาชนใหม่ และเข้าไปคุยเรื่องทำงานกับรุ่นพี่ด้วย ฟางจะลาออกจริงๆน่ะเหรอพรูฟ เพื่อนร่วมงานที่สนิทสนมกันดีก็ถามพรูฟขึ้นมาในช่วงพักกลางวันของวันใหม่ค่ะ หลังจากเมื่อวานที่พรูฟอะพาฟางไปคุยเรื่องทำงานกับรุ่นพี่แล้ว วันเนี้ยเขาก็ไปติดต่อเรื่องลาออกให้ฟาง ทำให้ทุกคนในแผนกต่างตกใจและงุนงงไม่น้อยเลยค่ะ พรูฟเองก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากนัก บอกแค่ว่าฟางต้องกลับไปดูแม่กะทันหัน อืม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  พรูฟก็ตอบรับในลำคอเพราะไม่อยากจะพูดอะไรมาก ก่อนจะพากันลงจากออฟฟิศเพื่อไปหาข้าวกลางวันกินกัน เมื่อเช้าพรูฟไปส่งฟางที่ทำงานของรุ่นพี่ แล้วตอนเย็นก็จะไปรับ พอพรูฟเดินออกไปที่หน้าที่ทำงาน ก็ต้องชะงักเท้าเมื่อเห็นร่างสูงของชายืนอยู่ และมีสายตาของหญิงสาวหลายคนมองมาอย่างชื่นชม เพราะอีกฝ่ายหน้าตาดีไม่น้อย พรูฟพยายามทำเป็นมองไม่เห็นแล้วจะเดินเลี่ยงไป แต่ชาก็เดินมาดักหน้าเอาไว้ก่อน ทำให้พรูฟมองชาด้วยสายตาขุ่นๆ หลบไปคุณขวางทางผมอยู่ พรูฟก็ว่าออกมาเสียงนิ่งนะคะ คิดว่าชาคงจะมาสืบเรื่องของฟางแน่ๆ ฉันมารับไปกินข้าว ชาก็พูดขึ้นยิ้มยิ้ม เขามาดักรอดูฟาง ก็พอจะรู้ว่าฟางอะไม่ได้มาทำงาน ก็เลยตั้งใจจะลองดูท่าทีของพรูฟด้วยว่ารู้อะไรบ้าง ไม่จำเป็น ผมกำลังไปกินกับเพื่อนร่วมงาน พรูฟก็ตอบกลับไป ซึ่งตอนนี้นะคะ เพื่อนร่วมงานของเขาต่างเดินเลี่ยงไป เพื่อให้พรูฟได้คุยกับชาเป็นการส่วนตัว พอนึกถึงเรื่องที่เคนทำกับฟาง พรูฟก็หมั่นไส้ชาขึ้นมาตะหงิดตะหงิด ใจร้ายจังนะ ฉันอุตส่าห์ถ่อมาถึงที่ ตั้งใจจะตอบแทนเรื่องเมื่อวานซืนสักหน่อย ชาก็บอกออกมาอีก ไม่จำเป็น ผมว่าคุณอะเลิกมาวุ่นวายกับผมได้ละ ต่างคนต่างอยู่เหอะ พรูฟก็พยายามตัดบท ต่างคนต่างอยู่ได้ไง เมื่อวานซืนเรายังสนิทสนมกันดีอยู่เลย ชาก็พูดพร้อมกับยิ้มกวนๆ สนิทอะไรไม่ทราบ คุณคิดไปเองน่ะสิ พรูฟก็เถียงกลับไป อ้าว นี่เราจูบกัน มันไม่ได้ทำให้เราสนิทกันหรอกเหรอ ชาก็ถามขึ้นมา ทำให้พรูฟอะร้อนหน้าวูบพร้อมกับกัดปากตัวเองเล็กน้อยค่ะ หุบปากของคุณเดี๋ยวนี้เลย พรูฟก็ว่าเสียงเข้ม งั้นเอาปากนายมาปิดปากฉันสิ รับรองมันหุบแน่นอน ชายังคงป่วนประสาทของพรูฟต่อ ผลัก อ๊ะ ชาก็ผละไปด้านหลังเล็กน้อยค่ะ เมื่อถูกพรูฟต่อยเข้าที่ใบหน้า ซึ่งโดนหางคิ้วของเขาพอดี ถึงจะไม่ได้แรงมาก แต่ก็ทำให้ชา ชาเจ็บจี๊ดและก็มึนนิดหน่อยเหมือนกัน <coughs> ไปตายซะ ทั้งคุณและเพื่อนของคุณนั่นแหละ อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่าคุณมาที่นี่ทำไม ขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยว่าอย่ามายุ่งกับพวกผมอีก พรูฟก็ว่าออกมาเสียงเข้มใบหน้าก็แดงก่ำด้วยความโกรธ ก่อนจะรีบเดินหนีชาไปอย่างรวดเร็ว มีหลายคนที่เห็นเหตุการณ์แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวแต่อย่างใด ชาก็ไม่ได้เดินตามไปนะคะ เขาก็มองแผ่นหลังของพรูฟไปด้วยสายตาที่หมั่นเคี้ยว แสบนักนะ เดี๋ยวจะปราบให้อยู่หมัดเลย คอยดู ชาก็พึมพำกับตัวเองก่อนจะเดินไปขึ้นรถที่จอดอยู่ไม่ไกล เพื่อไปรายงานเรื่องของฟางให้เพื่อนของตัวเองได้รับรู้นะคะ และตั้งใจว่าเย็นนี้จะมาดักรอพรูฟเพื่อดูว่าพรูฟจะไปเจอฟางที่ไหนหรือเปล่า ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆค่ะ ช่วงแรกๆพรูฟพยายามที่จะหลบหลีกชาเท่าที่จะทำได้ เมื่อรู้ว่าชาพยายามแอบติดตามพรูฟเพื่อดูว่าพรูฟจะไปเจอฟางที่ไหนบ้าง ทำให้ช่วงนี้พรูฟอะไม่ได้ไปหาฟางบ่อยนัก และบอกเหตุผลเพื่อนของตัวเองไป จนกระทั่งวันนี้พรูฟเห็นว่าเขาไม่เจอรถของชามาดักอยู่ สองสาม วันแล้ว ก็เลยคิดว่าชาคงเลิกที่จะตามเขาแล้ว พรูฟเลยโทรไปหาฟางเพื่อกินข้าวเย็นด้วยกัน โดยที่พรูฟไปรับฟางที่คอนโด แล้วไปนั่งกินข้าวกับทอมและหยงเพื่อนของเขาทั้งสองคน ขอบใจมึงมากนะพรูฟที่มาส่งกูแล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้มึงอาจจะต้องเจอเหตุการณ์น่าอึดอัดแบบนี้ ฟางก็พูดขึ้นหมายถึงเรื่องที่พรูฟอะโดนชาสะกดรอยตามอยู่พักหนึ่งนั่นแหละ ไม่เป็นไร หมอนั่นคงถอดใจไปแล้วละมั้ง เพราะกูอะไม่เห็นรถมาสองสามวันละ คงไปหาทางอื่นละมั้ง พรูฟก็บอกออกมาช่วงที่ชาสะกดรอยตาม ชาก็ไม่ค่อยได้ปรากฏตัวต่อหน้าพรูฟเท่าไหร่นักนะคะ มีโทรมากวนประสาทบ้าง พรูฟก็รับบ้างไม่รับบ้าง แต่หลังๆมาเนี่ย พรูฟไม่รับสายของชาเลย ส่วนหนึ่งเพราะพรูฟกลัวใจของตัวเองด้วยแหละ กลัวว่าจะเผลอใจไปกับชาโดยที่ ไม่รู้ตัว ขับรถกลับดีๆนะ ถึงแล้วก็ส่งข้อความมาบอกกูด้วยละกัน ฟาง ก็พูดย้ำไป พรูฟก็พยักหน้ารับค่ะ ก่อนจะขับรถออกจากคอนโดของฟาง หลังจากที่ ส่งฟางแล้วนะคะ พรูฟก็ขับรถ ตรง กลับมาที่คอนโด ฟางก็ตอบรับกลับมา ช่วงที่พรูฟอะกำลังจะเก็บมือถือใส่กระเป๋ากางเกง เขาก็ต้องชะงักค่ะ พอเขาชนกับร่างสูงของใครบางคนที่ยืนขวางทางเอาไว้ ปึ๊ก อ้อ ขอโทษครับ อ่ะ คุณ พรูฟก็พูดขอโทษออกมาในตอนแรกนะคะ เพราะไม่รู้ว่าใคร แต่พอเงยหน้าขึ้นมา เขาก็เห็นว่าเป็นชา เขาก็ต้อง ตกใจไม่น้อยค่ะ ชาก็ยืนยกยิ้มที่มุมปากนิดๆ ไง ชาก็ทักขึ้นสั้นๆ พรูฟก็มองซ้ายมองขวาเพื่อดูว่า มีใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้บ้างนะคะ เผื่อว่าจะมีอะไรฉุกเฉินจะได้ขอให้ ช่วยทัน ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ที่ลานจอดรถของคอนโดในตอนกลางคืน คุณมาที่นี่ได้ไง พรูฟก็ถามด้วยความตกใจ ขับรถมา ชาก็ตอบ หน้าตายทำให้พรูฟหงุดหงิดไม่น้อยเลยค่ะ งั้นเชิญคุณขับรถกลับไปได้แล้ว พรูฟก็ไล่อย่างไม่ไว้หน้าชา ก่อนจะเดินเลี่ยงไปอีกทาง คอนโดทีวายถนน เอ็กซ์ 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 เสียงของชาก็ดังขึ้นทำให้พรูฟชะงักเท้าไปในทันทีค่ะ เพราะชื่อคอนโดและชื่อถนนที่ตั้งของคอนโดที่ชาพูดถึงเป็นคอนโดของฟาง พรูฟก็หันมามองหน้าชา ที่กำลังยกยิ้มที่มุมปากอย่างร้ายๆ คุณพูดอะไร ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย พรูฟก็พยายาม ตีหน้านิ่ง ทำเหมือนว่าไม่รู้จักคอนโดที่ชาพูดถึงนะคะ ไม่รู้เหรอ เอ๊ะ แต่ที่นั่นเป็นคอนโดของเพื่อนนายไม่ใช่หรือไง ชาก็พูดขึ้น ทำให้พรูฟมั่นใจแล้วว่าชารู้จักคอนโดของฟางแล้ว พรูฟก็จ้องหน้าของชาเขม็ง แต่ในใจก็สั่นระรัวค่ะ อย่าเพิ่งมองฉันแบบนั้น ฉันยังไม่ได้บอกอะไรให้เคนหรอกนะ ชาก็พูดพร้อมกับหัวเราะในลำคอค่ะ ทำเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องน่าขำ คุณต้องการอะไรกันแน่ บอกมาเลย พรูฟก็ว่าออกมาเสียงเข้ม มือทั้งสองข้างก็กำเข้าหากัน นายไม่อยากให้ฉันบอกที่อยู่ของเพื่อนนายให้ไอ้เคนมันรู้ใช่ไหม ชาก็ถามขึ้น ใช่ พรูฟก็ตอบกลับไปตรงๆเลยค่ะ อืม งั้นฉันไม่บอกไอ้เคนก็ได้ ชาก็พูดขึ้นทำให้พรูฟมองหน้าชาด้วยความไม่เข้าใจ แล้วรู้สึกระแวงแปลกๆกับแววตาและรอยยิ้มของชา แต่ ชาก็พูดทิ้งช่วงค่ะ แต่อะไร พรูฟก็ถามกลับไปอย่างรวดเร็ว นายต้องมีบางอย่างมาแลกเปลี่ยน เพื่อแลกกับการที่ฉันไม่ไปบอกไอ้เคนว่าฟางเพื่อนของนายพักอยู่ที่ไหน ชาก็เสนอขึ้น พรูฟก็ขมวดคิ้วเข้าหากันทันที คุณต้องการอะไร ในการแลกเปลี่ยน พรูฟก็ถามขึ้น บอกมาเลย แต่ถ้าเป็นเงินอ่ะผมไม่มีเยอะหรอกนะ ผมมีนิดเดียว พรูฟก็บอกกลับชาก็หัวเราะออกมาเบาๆ เงินน่ะ ฉันมีใช้เหลือเฟือนะเด็กน้อย ฉันอยากได้อย่างอื่นมากกว่า ชาก็พูดพร้อมกับยิ้มขำ แล้วคุณต้องการอะไรล่ะ บอกมาสิ มัวแต่โยกโยอยู่ได้ พรูฟก็เริ่มหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆ ชาก็เลยขยับเข้ามาหาพรูฟช้าๆ พรูฟก็ไม่เดินถอยหลังให้อีกฝ่ายคิดว่าเขากลัวหรอกนะ ฉันต้องการตัวนาย นายกล้าให้ฉันไหมล่ะ ชาก็บอกออกมาเสียงจริงจัง คุณพูดบ้าอะไรของคุณ ตัวของผมเนี่ยนะ พรูฟก็ถามกลับไปทันทีเพื่อความแน่ใจว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ฟังผิด ใช่ ตัวของนายนั่นแหละ ชาก็พูดย้ำอีกครั้ง พรูฟยังคงขมวดคิ้วเข้าหากันด้วยความไม่เข้าใจ นี่ ฉันพูดเข้าใจยากตรงไหน พูดง่ายๆเลยนะ ถ้านายยอมมีอะไรกับฉัน ฉันจะปิดเรื่องเพื่อนนายเอาไว้เป็นความลับ ชาก็พูดให้พรูฟอะเข้าใจอีกที พรูฟก็หน้าชาไปวูบหนึ่งเลยค่ะเมื่อได้ยิน คุณจะบ้าหรือไง ให้ผมมีอะไรกับคุณเนี่ยนะ คุณมันโรคจิตชัดๆ พรูฟก็ว่าออกมาเสียงเข้ม แต่ในใจก็ร้อนวูบวาบอย่างบอกไม่ถูก มันจะไปยากอะไร ฉันว่านายเองก็ไม่ได้ประสีประสากับเรื่องพวกนี้หรอกใช่ไหม ต้องมีประสบการณ์กันมาบ้างแล้วนะ ชาก็บอกออกมาอีกค่ะ พรูฟก็กัดปากตัวเองแล้วมองชาด้วยความผิดหวังลึกๆในใจ ถึงแม้ว่าพรูฟเองจะเคยมีอะไรกับคนอื่นมาบ้าง แต่พอมาเจอกับชาที่ต้องมาพูดใส่ตัวเองแบบนี้ ก็รู้สึกเหมือนอีกฝ่ายดูถูกเขา ว่าไงล่ะ ถ้านายไม่ยอม ฉันจะโทรไปบอกไอ้เคนเดี๋ยวนี้แหละ มันกำลังอยากรู้เลยว่าเพื่อนของนายอยู่ที่ไหน ชาก็พูดพร้อมกับยกยิ้มที่มุมปากอย่างร้ายๆ แล้วหยิบมือถือขึ้นมาทำท่าจะโทรออกหาเคนจริงๆ อย่าโทรนะ พรูฟก็รีบร้องห้าม ตอนนี้ความคิดในหัวของเขามันตีกันวุ่น ใจหนึ่งก็ห่วงฟางอีกใจก็กลัว ชาก็เลิกคิ้วขึ้นนิดๆค่ะ เป็นเชิงกดดันให้พรูฟตัดสินใจเร็วๆ พรูฟก็กัดปากลังเลด้วยสีหน้าเครียดๆก่อนจะหายใจเข้าลึกๆ ก็ได้ ถ้าคุณสัญญากับผมว่าคุณจะไม่บอกเพื่อนของคุณจริงๆ พรูฟก็ตัดสินใจที่จะทำตามข้อเสนอของชา ส่วนหนึ่งพรูฟรักและห่วงฟางมาก เขารู้ว่าชีวิตของฟางต้องเจอกับอะไรมาบ้าง ถ้าอะไรที่พอจะทำให้ฟางสบายใจ พรูฟก็จะทำ อีกอย่างพรูฟพยายามคิดว่ามันไม่สึกหรออะไรกับการที่เขาต้องนอนกับชา เพราะเขาเองก็เคยมีอะไรกับคนอื่นมาแล้ว ฉันสัญญา พรูฟก็ตอบกลับมาเสียงจริงจัง พรูฟอะรู้สึก เอ้ย ชาก็ตอบกลับมาเสียงจริงจังค่ะทุกคน พรูฟรู้สึกเหมือนตัวเองอะ ตอนนี้มันสั่นไปหมดเลย หัวใจก็เต้นแรง ใบหน้าก็ร้อนเผา แล้วพรูฟไม่รู้จะต้องถามอะไรชากลับไปบ้าง ไปคอนโดของฉันดีกว่า คงจะสะดวกกว่าที่นี่ ชาก็พูดขึ้นมาอย่างมีแผน อย่างน้อยไปที่คอนโดของชา ชาก็จะได้ทำอะไรที่มันสะดวกหน่อย งั้นคุณขับนำไป เดี๋ยวผมขับตาม พรูฟก็บอกกลับ ชาก็ส่ายหน้าไปมาเล็กน้อย ขึ้นไปเอาเสื้อผ้าของนาย ไปนอนค้างที่คอนโดของฉัน แล้วก็ไปรถของฉัน นายไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่พานายไปขายหรอก ชาก็พูดขึ้น ผมต้องนอนค้างด้วยเหรอ พรูฟก็ถามกลับไปทันที เพราะคิดว่าถ้ามีอะไรเรียบร้อย แบบเรียบร้อยแล้วอ่ะ เขาก็จะกลับมาห้องพักเลย ใช่ นายคิดว่ามันจะเสร็จรวดเร็วหรือยังไง ชาก็บอกกลับมาทำให้พรูฟหน้าร้อนบุบบับกับคำพูดของชาค่ะทุกคน งั้นคุณรอแป๊บนึง เดี๋ยวผมลงมา พรูฟก็บอกกลับไป ได้ ให้เวลา ยี่สิบ นาที ถ้าเกินกว่านี้ฉันจะโทรหาไอ้เคน ชาก็บอกกลับไปเสียงนิ่งๆ พรูฟก็เม้มปากนิดๆ แต่ก็ยอมพยักหน้ารับ ก่อนจะรีบเดินเข้าไปในคอนโดของตัวเอง แล้วรีบขึ้นห้องพัก เตรียมเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวอีกนิดหน่อย พรูฟอะไม่คิดเลยว่าตัวเองอะจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่เพื่อฟาง พรูฟก็ยอมทำทุกอย่างเหมือนกันค่ะ เพราะฟางเองก็ไม่มีใครอีกแล้วนอกจากพรูฟ พรูฟก็เก็บของเสร็จก็ลงมาหาชาที่ยืนรออยู่ ตรงเวลาที่นี่ ขึ้นรถได้ ชาก็พูดขึ้นก่อนจะเดินไปที่รถของตัวเอง พรูฟอะจำต้องเดินตามอย่างเลี่ยงไม่ได้ แล้วชาก็ปลดล็อกประตูแล้ว เปิดประตูขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับ พรูฟเองก็ขึ้นไปนั่งบนรถของชาอย่างเลี่ยงไม่ได้ เมื่อขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ชาก็ขับตรงไปยังคอนโดของเขาทันที ชาก็แวะร้านสะดวกซื้อค่ะ ซื้อของบางอย่างติดมาด้วย ไม่นานนักก็มาถึงคอนโดที่ชาพัก พรูฟก็เดินตามชาขึ้นไปบนห้องโดยที่ไม่มีใครพูดอะไรเลยนะคะ เข้ามาสิ ชาที่เปิดประตูห้องก็เดินเข้าไปก่อน หันมาถามพรูฟที่ยืนหน้านิ่งอยู่ พรูฟก็ลังเลเล็กน้อย พลางคิดว่าถ้าเขาก้าวเข้าไป เขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดต่อจากนี้ หรือว่าจะเปลี่ยนใจ ชาก็แกล้งถามขึ้น ไม่เปลี่ยนใจ พรูฟก็ตอบกลับมาก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องพักของชา ชาก็ยกยิ้มอย่างพอใจ แล้วปิดประตูล็อกเอาไว้ค่ะ เอาของไปไว้ในห้องนอน แล้วก็อาบน้ำก่อนได้เลยนะ ชาก็พูดขึ้นพร้อมกับมองพรูฟด้วยสายตาเริ่มเลียค่ะทุกคน เขาอยากลองกับผู้ชายมานานแล้วค่ะ พอได้เจอกับพรูฟยิ่งทำให้เขาอยากรู้อยากลองมากขึ้นไปอีก และตอนนี้ก็ได้โอกาสที่เขาจะทำเรื่องที่เขาอยากทำ พรูฟก็เดินเข้าไปในห้องน้ำของชาอย่างเลี่ยงไม่ได้ เอ้ย ห้องของชาอย่างเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็เอากระเป๋าเสื้อผ้าไปวางไว้ตรงมุมห้อง โดยมีชาเดินตามเข้ามาด้วย ชาก็เดินไปหยิบผ้าขนหนูและชุดคลุมอาบน้ำที่อยู่ตรงห้องแต่งตัวมาให้พรูฟ ขัดให้ทั่วทุกซอกทุกมุมล่ะ ชาก็แกล้งพูดยิ้มยิ้ม พรูฟก็คว้าผ้าขนหนูจากมือของชาอย่างแรงๆ แล้วเดินกระแทกเท้าเข้าไปในห้องน้ำ ชาก็แอบหัวเราะในลำคอเล็กน้อย พรูฟก็เข้าไปในห้องน้ำ แล้วก็ได้แต่ถอนหายใจเบาๆ การที่ต้องตกเป็นเป้าสายตาของชา ทำให้พรูฟร้อนรุ่มไปทั่วร่างกาย ยิ่งได้เห็นสายตาของชาด้วยแล้วอ่ะ ทำให้พรูฟอ่ะใจเต้นไม่เป็นสำเลยค่ะ พรูฟก็ยืนมองตัวเองในกระจก แล้วหายใจเข้าลึกๆ เพื่อเรียกความกล้ากลับมา พรูฟก็อาบน้ำอยู่สักพักใหญ่ๆ เขาก็ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ เพราะไม่อยากจะให้ชาพูดได้ว่าเขาไม่สะอาด พออาบน้ำเสร็จเรียบร้อย พรูฟก็เช็ดตัวพร้อมกับใส่ชุดคลุมอาบน้ำออกมา ชาก็นั่งยิ้มอยู่ที่ปลายเตียงค่ะ นึกว่าหลับในห้องน้ำซะแล้ว ชาก็แกล้งว่า พรูฟก็ชักสีหน้าใส่อย่างไม่พอใจ ชาก็หัวเราะในลำคอนะ ก่อนจะเดินสวนเข้าไปอาบน้ำบ้าง พรูฟก็หยิบครีมอาบน้ำของตัวเองมาทาตาม หยิบครีมของตัวเองมาทาตามปกตินะคะ แต่ตั้งใจว่าจะไม่ใส่เสื้อผ้าเพราะรู้ว่ายังไงก็ต้องถอด หลังจากที่ทาครีมเรียบร้อยแล้ว พรูฟก็มานั่งที่ปลายเตียงด้วยหัวใจที่ตุ้มๆต่อมๆ ทั้งๆที่ไม่ใช่ครั้งแรกของเขานะคะ แต่ก็รู้สึกตื่น เต้นอยู่ดีค่ะ ชาก็อาบน้ำสักพักก็เดินออกมาพร้อมกับผ้าขนหนูที่พันในช่วงล่างอย่างเดียวนะคะ พรูฟ ก็หันไปมองก็ต้องเบือนหน้าหนีเล็กน้อย ใบหน้าก็ร้อนวูบวาบเชียว รู้หน้าที่ดีนี่ว่าไม่ต้องใส่เสื้อผ้า ชาก็พูดขึ้นยิ้มยิ้มก่อนจะเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าของพรูฟทำให้ใบหน้าของพรูฟอะ ตอนเนี้ยมันอยู่ตรงหน้าท้องแกล่งของชาพอดี พรูฟก็เงยหน้ามองชาด้วยความอยากรู้ว่าชาต้องการจะให้พรูฟอะทำอะไรต่อจากนี้ ชาก็ก้มลงมาหาพรูฟพร้อมกับเชยคางมนของพรูฟให้เงยขึ้น เพื่อรับจูบของเขา พรูฟก็ยอมรับจูบของชาแต่โดยดีนะคะ ทันทีที่ริมฝีปากประกบกัน ชาก็ เอาแต่ใจตัวเองสุดฤทธิ์เลยค่ะ แรกๆอ่ะพรูฟก็เหมือนจะขืนๆอยู่บ้างนะคะ แต่ สุดท้ายพรูฟก็ยอมให้ชาทำตามใจชอบ อืม เสียงของชา เอ้ย เสียงของพรูฟก็ดังขึ้นค่ะ เพราะว่าชาเอาแต่ใจตัวเอง สุดๆเลยค่ะ ก็หนักหน่วงสลับกับอ่อนโยนอะนะคะ ทำให้พรูฟรู้สึกเหมือนสมองมันพร่าเลือนไปหมดเลย แล้วชาก็พาออกมายืนตรงๆ พรูฟก็มองชาด้วยดวงตา ที่ฉ่ำปลือ แล้วชาก็ปลดผ้าขนหนูของตัวเองออกอะนะคะ พึบ พรูฟก็หน้าร้อนวูบวาบเลยค่ะทุกคนตอนนี้ แล้วนั่นแหละค่ะทุกคน สุดท้าย ก็ภาพก็ขออนุญาต ตัดไปนะคะ เพราะถ้าไม่ตัดก็คงไม่ได้อะนะคะทุกคน ก็รับรู้ไว้ในฐานที่เข้าใจว่าคลิปนี้มันจะต้อง สั้นแน่ๆนะคะทุกคน ไม่สั้นยังไงไหวล่ะ และนั่นแหละค่ะทุกคน ก็ขอจบคลิปนี้ในเพียงเท่านี้ แต่บอกไว้ก่อนว่าชาวแต่ใจตัวเองสุดๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าตอนที่เจ็ดนะคะ โอ้โห ตอนนี้สั้นมากในประวัติศาสตร์ไม่ถึง ยี่สิบห้า นาทีเลย ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ